สำหรับ คนที่อยากปั้น มาทีน่า 5 หัวใจครับ คร่าวๆนะครับ อันบนสุดนี่คือให้เราตีอาวุธครบ200 ครั้ง อันที่2ไอ้จบ2-4เนี่ยไม่น่ายากแล้วก็เก็บ เลเวลให้ได้เป็น90นี่ก็ไม่น่ายาก ต่อมาอันบนสุดนี้ ลงด่านที่เป็น Dragon Quest 11ด่านไหนก็ได้รวม500 ครั้ง แล้วก็อันที่2ที่เขียน50นี่คือ ลงและ drop เพื่อน ด่านไหนก็ได้ให้ครบ50ตัว ส่วนล่างคือตีไอ้200คือ up skill ท่าเลยครับใช้สมุดรวม200เล่ม แล้วก็ ลงมาทีน่า quest 5ครั้ง มาทีน่า Road 7ก็คือ Battle Road ด่าน7ส่วน2อันสุดท้าย
เขาโทรหาป้าแล้วบอกรอแป๊บนึง ป้าบอกชั่วโมงนึง
ปัญหาคืออันสุดท้ายครับ โคตรยากใช้เวลาคุณจะลงกี่ครั้งก็ได้ก็แค่คุณลงบ่อยๆเพราะมันลงซ้ำได้ขอแค่มีสัญลักษณ์ลงก็คือโหมดหอ ไม่ใช่โหมดหอ เมื่อกี้ข้อรองสุดท้ายเนี่ยให้จบชั้น10อันนี้น่าจะใช่ แล้วก็สุดท้ายที่โคตรยากคือบอส ตัวใหญ่2ตัวต้องจบเลเวล20ถึงจะได้มาทีน่า5ใจ ของผมเหลือแค่ตีอาวุธ แต่เพื่อนะเงินหมด ผมเหลือตีอาวุธอีก80กว่าครั้งผมก็จะ ได้มาทีน่า5ใจซึ่งเก่งมาก เป็นตัวฟรีที่เก่งจริง ผมปั้นก่อนเลย นี่ครับมาทีน่า คือ status หรูหราบวกเป็นธาตุดินกับลมสองธาตุในตัวเดียวกัน แล้วสำคัญคือ จะผ่านโหมด เนี่ยหอคอย ชั้น20เนี่ย มันต้องใช้ มันมีเงื่อนไขด้วยเนี่ยต้องใส่มาทีน่าด้วย ก็ขอโชคดีเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป